วันนี้จะทำเมนูหอยเชลล์เนาะบ้านเราเรียกหอยเชลล์เนาะ แต่ว่าที่นี่มันจะมีชื่อว่า Zamburiñas เนาะถ้ามันมีหลายตัวไง ก็ ไม่ได้กินนานแล้วนะจะกิน ครั้งล่าสุดนี่ตอนช่วงปีใหม่ <laughs> แม่เขาทำให้กิน ก็ ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องผสมมันเหรอน้ำมันอะ เขาเรียกไม่ถูกนะ เอาเป็นว่าไอ้นี่แล้วกันน้ำมันตอนราดมันอะ ก็จะมีอะไรอ่ะ กระเทียมผักชีเกลือ มีไอ้ไวน์นิดนึงไวน์ขาวนะแล้วก็น้ำมันอันนี้ก็เป็นน้ำมันแบบว่า virgin อะ olive อะ โอเค เราก็จะ ค่อยๆวางมัน สีสวยอ่ะ ตัวไม่ใหญ่มากนะตัวปานกลาง โอ๊ย น้ำมันกระเด็น แบ่งๆกันอยู่ ก็ แล้วเราก็จะมาโรย ให้มันโอ้ย เยอะไปหน่อย ให้มันหอมๆอะเนาะ นี่กลิ่นหอมมากเลยขอบอก หอม เราก็ นี่ก็ไม่เคยทำลองหาทำดู แต่มันดูง่ายอ่ะ ก็ลองทำ ใส่ไปใส่ไป กลิ่นสุดยอด ไฟจะแรงหน่อย โอ้โหทำให้น้ำมันราดนี่เยอะไปหน่อยนะ เอ้ยของ เป็นคนชอบหนักเครื่องมันก็เลยออกมาเป็นแนวนี้ เฮ้ยสีเขียวสวยน่ากินมากเลยอ่ะ คิดว่าได้แล้วนะอ๋อกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ หอมกระเทียม หอมน้ำมันอ่ะ โอเค เรียบร้อยตอนนี้ออกมา น่ากินมาก อันนี้แบบว่ากลบเกลื่อนนะ ทอดกระเทียมไหม้ไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรน่ากินอยู่ เมนูนี้ เรียบร้อย นี่ น่ากินไหม รู้สึกว่าจะทำง่ายอันเนี้ยโออยู่ ไม่ยาก สำหรับเรานะอันนี้ ขอบีบมะนาวไปหน่อยแก้เลี่ยนเนาะ จะได้เข้ากับรสชาติ กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ เปรี้ยวมะนาว กลิ่นน้ำมันหอม หอมพวกกระเทียมหอมผักชีอ๋อ กลิ่นหอมมาก ไม่ อร่อยอ่ะ ลองเอาไปทำดู <laughs> สูตรนี้ ให้สูตรนี้ เพื่อนของเขาอะ มาทำกินที่บ้าน แล้วก็ ดูเขาทำ ก็เลยทำเป็น เพราะว่าเพื่อนเขาอะ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นคนหาไอ้พวกเนี้ย ไปขาย เราอยากกินอะไรเงี้ยถามเพื่อนเพื่อนก็เอามาให้ละ อร่อยจริง กระเทียมไหม มันก็ต้องมีบ้างเนาะ ไวน์ขาว น้ำมันอร่อยจริง ตอนเนี้ย ติดดูหนังไอ้ สาบดอกสร้อย ช่อง 7อะ แล้วก็ ช่อง GMM เนาะ ป่ากามเทพเลย ก็ติดอยู่นะ ตลกดิ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะนี่วันเสาร์ เพราะว่าฝนมันตอนเช้าฝนมันตกด้วย ก็เลย ขี้เกียจว่าจะออกไปกินก็ไม่ได้ไป ไปดื่มกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทีเดียว ถึงมีส้มตำจริงนะ มันใช่เลยเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้ว อร่อย สุดยอด กินแบบนี้อีกสัก6ตัวก็ไม่พอนะ มันมีชื่อว่า Zamburiñas หอยเชลล์เนาะบ้านเราเรียก โอเคอร่อย ไม่พอกินอ่ะ ข้างหลังทำกินคนเดียวดีกว่า โหลนึง12ตัวเลย ต้องมีใครแย่งนี่อ่ะคนละครึ่งคนละครึ่งกับแฟนเขา6ตัวเรา6ตัว ไป มะนาว โอเค <coughs> ก็เนาะมีวิธีทำที่ง่ายแล้วก็เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากก็ยังไงไปลองหาซื้อแล้วก็ลองทำดู เพราะว่าบ้านเราก็มีแหละ หอยเชลล์อ่ะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆของคนสเปนเขานะ ลองทำดูแล้วกันวันนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ